สวัสดีครับ นี่คือรายการเช้านี้ที่ทำงาน รายการรูปแบบใหม่ของเรา ซึ่งมาในรูปแบบของ Podcast มาทุกวันทุกเช้าวันทำงาน เจ็ดโมงครึ่งโดยประมาณ โดยวันนี้เราจะมาพบกับประเด็นที่ว่าทำไมบางคนถึงเป็นหัวหน้าที่สามารถใช้คนได้อย่างยอดเยี่ยม ทำไมหัวหน้าบางคนถึงสามารถดึงศักยภาพของทีมงานออกมาได้ และทำไมลูกน้องหลายคนถึงยอมทุ่มเททำงานอย่างเต็มใจให้กับหัวหน้าแบบนี้ บางคนนะครับ สามารถบริหารคนได้เก่ง อันนี้พูดถึงหัวหน้านะ และสามารถเปลี่ยนลูกน้องบางคนเนี่ย จากดูไม่ได้เรื่องเนี่ย กลายเป็นคนเก่ง กลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งได้นะครับ คำถามที่สำคัญก็คือว่า หัวหน้าหรือผู้นำแบบเนี้ย เขาใช้กลยุทธ์อะไรในการบริหารคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันดีกว่า ว่าเราจะเรียนรู้วิธีหรือศิลปะในการใช้คนได้อย่างไรนะครับ ก็ผมได้มีการรวบรวมนะครับ เอ่อ หลักการนะฮะ และวิธีการที่ได้พิสูจน์กันแล้วนะ จากผู้นำระดับโลกนะครับ ผู้นำระดับโลกนะฮะ ที่พวกเราสามารถเอาไปปรับใช้กันได้นะครับ ก็มีอยู่ สิบ วิธีนะฮะ เรามาดูกันไปในแต่ละวิธีนะครับ ว่าเราเห็นด้วยหรือไม่นะครับ อย่างไรนะฮะ ก็แลกเปลี่ยนกันมาได้นะครับ สามารถคอมมงคอมเมนต์กันมาได้นะฮะ เขาบอกอย่างนี้นะครับว่า right people right job นะฮะ ใช้คนให้เหมาะกับงานนะฮะ คนที่เหมาะสมในตำแหน่งที่เหมาะสม คือกุญแจสู่ความสำเร็จ แนวคิดนี้นะครับ ก็เป็นแนวคิดจากอดีต ซี อี โอ ของ General Electric นะครับ เอ่อ ถ้าเราเรียนตำรับตำราด้านบริหารเนี่ย ก็หนีไม่พ้นคงเคยได้ผ่านหูผ่านตาได้ยินชื่อ แจ็คเวล นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะฮะ ที่เป็น เอ่อ เจ้าของกรณีศึกษาที่น่าสนใจนะครับ ไอ้ด้วยแนวคิดแบบนี้นะครับ การที่ให้คนที่เหมาะสมในตำแหน่งที่เหมาะสมเนี่ย มันก็จริงนะนะครับ เพราะอะไร การใช้คนเพียงเพราะว่าสนิทสนม หรือว่า เอ่อ พี่นอกพี่เทาเรานะครับ ยกยอปอปั้นเราเนี่ย บางทีเนี่ย คนพวกนี้มันทำงานไม่ได้นะครับ นะฮะ เพราะในท้ายที่สุดเราจำเป็นจะต้องมีคนเก่ง คนที่มีความสามารถอยู่ใกล้ตัวด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องมาดูแล้วแหละว่าองค์ประกอบของการเป็นหัวหน้าเนี่ย เขามีคนสัดส่วนสองแบบนี้ยังไง อาศัยความใกล้ชิดสนิทสนมแต่งานไม่เดินกับคนเก่งคนมีความสามารถเนี่ย แต่เขามีระดับหนึ่งงานมันก็ไปไปต่อได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นในข้อที่เราจะใช้คนให้เหมาะกับงานเนี่ย ก่อนอื่นเราก็คงต้องรับประเมินก่อนนะ ว่าในทีมของเราเนี่ย เอ่อ เรามีลูกน้องกี่คน จุดแข็งของพวกเขาเนี่ยอยู่ในด้านใดบ้าง แล้วก็จุดอ่อนของพวกเขาอยู่ในด้านใดบ้างนะครับ เพราะว่าเวลาเราจะดีลิเกตงานก็ควรจะต้องเลือกอย่างน้อยนะ หลักการของผมนะ เออ ให้ให้คนที่เรา delegate งานไปให้เขาทำเนี่ย มีความสามารถมีศักยภาพหรือว่าจะมี competency ในเรื่องนั้นเนี่ย สัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ก็ถือว่าโอเคนะ เขาจะได้มีหนทางจะได้รู้สึกไม่เครียดจนเกินไปจะได้รู้สึกว่า สามารถรับมือกับความท้าทายหรืองานตรงนั้นได้ แต่หัวหน้าหลายคนกลับทำตรงข้ามนะอันนี้ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ การให้คนที่ไม่เก่งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นเพราะปัญหาจากคนคนนั้นนะครับแต่อาจจะเป็นเพราะหัวหน้าเนี่ยแหละ ทำให้คนไม่เก่งเนี่ย แย่ เร็วกว่าเดิมด้วยการที่ให้สิ่งที่เขาไม่มีความสามารถ ให้เขาไปทำอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้ลงทุนพัฒนาพวกเขาในท้ายที่สุด เขาก็จะกลายเป็นปัญหามากขึ้น นะครับ อันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะนะฮะ มากันต่อกับวิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองคือให้ความไว้วางใจ แต่อย่าปล่อยปละละเลยนะครับ ให้ความไว้วางใจเนี่ยแต่ต้องมีการติดตามผลนะฮะ อันนี้ก็เป็นอินดรา นูยี่นะฮะ ก็คือเป็นอดีต ซี อี โอ ของ PepsiCo นะเขาก็บอกว่าคนเราเนี่ย การเป็นหัวหน้าเนี่ยต้องไว้ ให้ความไว้วางใจลูกน้อง แต่ก็ไม่ได้ปล่อยไปเลยต้องมีการติดตามผลด้วยนะครับ การเป็นหัวหน้าที่ดีเนี่ยต้องมีช่อง ให้พนักงานเนี่ยได้มีอิสระ ในการตัดสินใจด้วยนะครับแต่ว่าก็ต้องมีการติดตามแล้วก็ให้ feedback กับพวกเขา อย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะครับกำหนดขอบเขตกันได้นะที่มีขอบเขตกว้างระดับหนึ่งนะครับ ให้ลูกน้องได้มีอิสระในการตัดสินใจแล้วก็ทำงานด้วยแล้วข้อดีก็ดีสำหรับเราด้วยนะสำหรับคนที่เป็นหัวหน้า ว่าลูกน้องเนี่ยเขาก็ ถ้าเขาได้ฝึก การตัดสินใจการรับมือกับปัญหาบนพื้นฐานที่เรามีพื้นที่ให้เขา เลือกเองได้ตัดสินใจได้เนี่ย พอเขาฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะสบายมากขึ้นนะครับนะฮะหน้าที่เราก็อาจจะมาเป็นพี่เลี้ยง ให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นโค้ชก็ได้นะครับแทนที่จะไปควบคุมทุกขั้นตอนแล้วก็ควบควบควบคุมทุกอย่าง รู้แหละว่ามันอาจจะไม่ได้ดังใจบ้างแต่ในท้ายที่สุดงานมันก็ จะได้ขับเคลื่อนได้ด้วยตัวของลูกน้องเราเองนะนะครับ วิธีที่สาม สร้างแรงจูงใจด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ถ้าเราอยากให้คนทำงานให้ดีที่สุด จงให้พวกเขามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ อันนี้เป็นคำกล่าวของอีลอน มัสก์นะครับ คนเรานะครับผมก็เชื่อเหมือนกันนะว่า จะทำงานด้วยแรงผลักดันบูบูล้างผลาญนะครับหรือว่าอึด มากแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าณโมเมนต์นั้นน่ะเขารู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่หรือเปล่าด้วยนะ ถ้าเขาไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรเนี่ยการจะอึดการจะสู้เนี่ยมันก็น้อยนะแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเห็น ใครก็ตามที่อึดแล้วก็สู้นะครับ ลุยบู๊ล้างผลาญเนี่ยแสดงว่าคนพวกนี้ มีเหตุผล ที่มันมากพอ แล้วก็เหตุผลเหล่านั้นเนี่ยมันสร้างแรงบวก ทำให้เขาอยากได้ ทำให้เขาอยากมี ทำให้เขาอยากประสบความสำเร็จ มันก็เลยทำให้เขาเดินไปข้างหน้าอย่างไม่กลัว ไม่กังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับ นั้นเป้าหมายมันต้องมีความหมายกับคนทำด้วย แล้วก็มันต้องท้าทายกับคนทำด้วยเช่นกันนะครับ อ่า ก็ ก็ต้องหานะ ผมว่า ว่าลูกน้องแต่ละคนของเราเนี่ย อะไรเป็นตัวกระตุ้นนะ อะไรเป็นเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจ เขาคาดหวังอะไรนะครับ ก็ต้องหาให้เจอนะ จะได้ใช้สิ่งเหล่านั้นเนี่ย เป็นแรงขับเคลื่อนได้ถูกจุดนะครับ วิธีที่สี่นะครับ รับฟังความคิดเห็นของทีมอย่างแท้จริงนะฮะ การฟังที่ดีคือเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมและทรงพลังที่สุดของการเป็นหัวหน้านะฮะ ก็ริชาร์ด แบรนสัน founder ของ Virgin Group เขาให้ความสำคัญกับเรื่องของการฟังมากนะครับ หลักการนะก็ ก็ใช่เลยเขาบอกว่าคนเราจะทุ่มเทให้กับการทำงานมากขึ้น ถ้าเขารู้สึกว่าทุกๆความคิดเห็นของเขาเนี่ยมันมีค่านะครับ ผู้นำที่ดีต้องฟังนะครับ ต้องฟังให้เยอะนะครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้คนของพวกเราเองเนี่ยที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็นด้วยนะฮะ นะครับ ก็ถ้าเราอยากได้ไอเดียก็ ก็ไม่ควรจะไม่ฟังแล้วก็ใช้แต่คำสั่งนะครับ นะ เราต้องให้เขากล้าพูดกล้าแสดงออกด้วย แล้วค่อยถามเพิ่มเติมก็ได้นะครับ หรือจะให้ feedback ทีหลังก็ยังดีนะครับ วิธีที่ห้านะฮะ ใช้แรงจูงใจทางอารมณ์ ไม่ใช่แค่เอาเรื่องตัวเงินมาเป็นตัวสร้างแรงจูงใจเพียงอย่างเดียวนะครับ เงินน่ะมันสำคัญก็จริงนะ นะ เงินมันสำคัญก็จริง แต่ว่ามันไม่ใช่แรงจูงใจที่แท้จริงนะครับ อันนี้เราก็เห็นตัวอย่างมากมายนะครับในสังคมไทย การให้รางวัลหรือการกระตุ้นอะไรก็แล้วแต่โดยเอารางวัลมาเป็นตัวตั้งมากๆเนี่ย คนอาจจะนิสัยเปลี่ยนได้ ก็คือทำเพราะได้เงิน เมื่อไหร่ไม่ได้เงินก็จะไม่ทำนะ มัน มันจะกลายเป็นในด้านนั้นไปนะ อยากให้มีมิติด้านอื่นด้วยนะครับ การที่ใครสักคนหนึ่งจะทุ่มเททำงานหนักเนี่ย มันควรจะต้องให้เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่าเนาะ สิ่งที่เขาทำมันมีความหมายกับคนรอบข้าง และเงินมันเป็นผลพลอยได้ที่ได้ตามมา อันนี้จะดีกว่า ไม่งั้นเราจะเจอปัญหาว่าลูกน้องจะเอาเงินก่อน ที่จะทำอะไรทั้ง เหมือน เหมือนเราอยากให้เขาสู้ทำใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาจะได้รู้สึกว่าเขามีคุณค่าใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราให้เงินจนนิสัยเขาเสียเนี่ย เขาก็จะกลายเป็นว่าถ้าไม่ได้เงินก็จะไม่ทำนะครับ เพราะว่าแรงจูงใจมัน มันไปผูกพันกับเงินเพียงอย่างเดียวนั่นเองนะครับ แล้วแบบนี้ก็จะไม่เติบโตแล้วก็ไม่ก้าวหน้าด้วยนะฮะ คือมันต้องมาทั้งคู่นะ ผมไม่ได้ปฏิเสธนะ ว่าเงินไม่สำคัญ แต่มันควรจะมาพร้อมๆกับคุณค่าที่เราส่งมอบ และคุณค่าที่คนมองเห็นในตัวเราด้วยนะครับ วิธีที่หกนะ สร้างทีมที่มันมีความหลากหลายเพื่ออะไรนะครับ ก็เพื่อเปิดกว้างต่อยอดความคิดใหม่ๆ ความหลากหลายเนี่ยมันทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ เกิดนวัตกรรม ใหญ่ๆ ยิ่งใหญ่ได้ด้วยนะครับ อย่างที่ เอ่อ อดีต ซี อี โอ นะครับ ของบริษัทยักษ์ใหญ่หลายที่นะ มักจะพูดกัน ในทิศทางนี้เหมือนกันนะครับ แม้กระทั่ง ซี อี โอ ของ Google ก็พูดแบบนี้นะครับ ว่า ความหลากหลายในองค์กรเนี่ยมันเป็นบ่อเกิด ของ ของการเกิดทีมที่สามารถสร้างนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับ คนเหมือนกันอ่ะ เอา เอาก็ดูแล้วกัน ถ้าเหมือนกันมันก็คิดอะไรใหม่ๆยากนะ เพราะเราก็อยู่ในกรอบเดียวกัน ความคิดก็จะคล้ายๆกันนะครับ แล้วความคิดสร้างสรรค์ที่จะออกมาเป็น Product หรือ Service ที่มันดีๆเนี่ย มันหนีไม่พ้นอ่ะ มันต้องมาจากแนวคิดแหวกๆ จากคนที่มันหลากหลาย แล้วก็หัวหน้าหรือผู้นำเองเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่เปิดกว้างด้วยนะ แล้วก็พร้อมรับฟังอะไรที่มัน แหวกแตกต่าง หรือมันอาจจะไม่เคยมี หรืออาจจะไม่ตรงกับประสบการณ์ที่มีมาก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายนะสำหรับหลายๆองค์กรนะ เพราะว่าหัวหน้าส่วนใหญ่ ยังใจไม่ถึงพอที่จะทำแบบนี้นะครับ วิธีที่เจ็ด อ่า การให้รางวัลและยกย่องความสำเร็จของทีมนะฮะ คนทำงานทุกคนนะครับ พวกเขาต้องการรู้ว่าเขาทำอะไรได้ดีบ้างนะครับ อันไหนที่เขาทำได้ดีเนาะ ไม่ใช่แค่ เอ่อ ได้แต่เงินรับแต่เงินเดือนทุกเดือนอย่างเงี้ยนะครับ พนักงานทุกคนย่อมอยากได้รับ การยกย่อง อยากได้รับคำชื่นชม นะครับ เพราะมันก็เป็นหนึ่งในแรงจูงใจภายในนะ ที่ทำให้เขาทำงานอย่างเต็มที่มากขึ้น ใครๆก็อยากทำงานแล้วรู้สึกว่าตัวเอง มีคุณค่า สิ่งที่ตัวเองทำผลงานนั้นนะมันมีคนมองเห็นนะ รางวัลก็ถึงบอกว่ามันไม่ใช่จำเป็นต้องเป็นเงินเสมอไป แต่มันต้องมา ทั้งเงิน เขาเรียกว่าทั้งกล่องนะ ทั้งเงินด้วย ก็คือกล่องในที่นี้คือคำชื่นชม โอกาส เติบโต โบนงโบนัส อะไรพวกนี้มันก็ต้องตามมาให้หมดนั่นแหละนะครับ มันก็อยู่กับว่าวัฒนธรรมขององค์กรเนี่ยให้คุณค่าหรือให้ความสำคัญกับการยกย่อง ชื่นชม ความสำเร็จทั้งบุคคลและทีมด้วยหรือเปล่านั่นเองนะครับ การชื่นชมเนี่ย คนไทยอาจจะค่อนข้างทำกันน้อยนะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในองค์กรที่เป็นต่างประเทศเนี่ยก็จะเห็นเยอะนะครับ จะมีกระบวนการแล้วก็วิธีการชื่นชมกันเป็นระยะระยะเลยนะฮะ จนบางทีเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะเยอะเกินไปไหม อันนี้ คงต้องไปถามคนที่ได้รับคำชมดีกว่านะครับ ว่ามัน work จริงหรือเปล่านะฮะ หลักการนี้ วิธีที่แปด ใช้ coaching แทนการสั่งงานนะ ผู้นำที่ดีต้องเป็น ต้องเป็นโค้ชได้ด้วย ไม่ใช่เป็นแค่หัวหน้านะครับ อันนี้บิลเกตก็กล่าวเอาไว้ ทุกเรื่องเนี่ยแทนที่จะออกคำสั่งเนี่ยอาจจะใช้หลักการ coaching เป็นการ กระตุกให้คิด สร้าง awareness นะครับ หรือว่าจะใช้บทบาทของการเป็นโค้ช แนะนำพัฒนาทีมงานก็ได้นะครับ เพราะว่าโค้ชมันเป็นเครื่องไม้เครื่องมือประเภทหนึ่งนะฮะที่ช่วยพนักงานเรียนรู้และเติบโตได้เช่นกัน หลักการของการโค้ชเนี่ยจริงๆเราไม่จำเป็นต้องต้องรอหาโค้ชก็ได้นะ เราสามารถเป็นโค้ชให้ตัวเองได้ โดยใช้หลักการ self coaching technique ก็ได้นะครับ ซึ่งใครที่สนใจหลักการนี้อยากจะแก้ปัญหาปมที่ติดค้างในใจของตัวเอง อยากจะหาทางออก ในเรื่องที่ตัดสินใจยังไม่ได้นะครับ ก็ไปติดตามรายการพี่เลี้ยงออนไลน์ในช่องทางของ เอ่อมนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่กันได้นะครับ ผมมี coaching ที่เป็นหลักการ self coaching technique แนะนำเอาไว้เพียบเลยนะฮะ นะครับ อ่ะการการทำ coaching แบบนี้มันก็ช่วยพนักงานเติบโตได้นะครับ แล้วก็เอ่อเขาจะได้รู้ตัวเอง แล้วก็จะได้เอ่อคิดวิธีการเพื่อจะทำให้ตัวเองดีขึ้นได้ด้วยตัวเองด้วยนะนี่คือประโยชน์ของการเอ่อเป็นโค้ชนะครับ ให้กับลูกน้อง วิธีที่เก้านะฮะ ให้ทีมรับผิดชอบงานของตัวเอง มันคือหลักการ empowerment คนเรานะครับจะทุ่มเท ถ้าพวกเขารู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของผลงานตรงนั้น นะ สัตยา นาเดล่านะครับ ซี อี โอ ของ Microsoft เขาว่าไว้งั้นนะ การให้ทีมเนี่ยมีอิสระในการตัดสินใจเนี่ยจะทำให้พวกเขาทำงานได้อย่างเต็มที่ และอย่าลืมต้องชี้ให้เห็นด้วยว่า งานที่เขาได้รับมอบหมายไปนั้น ผลสำเร็จของงานมันดีกับเขา มันส่งผลกับพวกเขาอย่างไรด้วย นะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตาม ทีมงานเมื่อได้รับมอบหมายไปแล้วเนี่ยมีอำนาจในการตัดสินใจ ที่มันเกี่ยวข้องกับงานของเขาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีแรงจูงใจในการทำงานมากยิ่งขึ้นเช่นกัน ความรู้สึกของการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับ ความรู้สึก แบบนี้ ต้องให้พนักงานของเราเนี่ย ได้มีโมเมนต์แบบนี้กันบ้างนะครับ วิธีที่สิบ สร้างวัฒนธรรมองค์กร ที่ใครๆก็อยากเข้ามาทำงานด้วยนะเขาบอกงี้ว่าวัฒนธรรมองค์กรที่ดี คือเหตุผลที่ทำให้คนอยู่และเติบโตไปกับเรานะครับ นี่ก็คือคำพูดของคุณโทนี่นะฮะอดีต ซี อี โอ ของบริษัท Zappos นะฮะ Zappos เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทที่ได้รับคำชมเชยและยกย่องในหลายๆด้าน โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการดูแลพนักงานนะครับ วัฒนธรรมที่ดี ของที่ไหนก็ตามเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้คนอยากอยู่ต่อไป แล้วก็อยากเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร เพราะว่าพนักงานก็จะมีความสุขทำงานแล้วก็แฮปปี้นะเพื่อนร่วมงานก็ดีหัวหน้าก็ใช่ ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการทำงานมันก็สูงขึ้นตามไปด้วย ใครๆก็อยากจะไปทำงานใช่ไหมเพราะบรรยากาศการทำงานมันดีนะครับ นี่ก็คือ เอ่อสิบ วิธีการนะ หรือจะเรียกว่า สิบ วิธีศิลปะการใช้คนนะครับ ที่ผู้นำระดับโลกหลากหลายบริษัทเขาใช้หลักการนี้นะครับ ในการดึงผู้คนเข้ามาร่วมงานหรือว่ารักษาผู้คนเก่งๆเอาไว้กับองค์กรนั่นเอง ก็ลองดูครับวิธีการไหนเหมาะสมมากน้อยอย่างไรก็แลกเปลี่ยนมุมมองกันเข้ามาได้ สำหรับพวกเรานะครับ พี่ๆน้องๆชาวมนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ สามารถรับฟังรายการเช้านี้ที่ทำงานในรูปแบบของ Podcast กันได้ ทุกช่องทางของ The Practical มนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ วันนี้ผม ดร.พี ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เช้านี้ที่ทำงาน มุ่งไปข้างหน้าเราไปด้วยกัน เติมพลังสร้างสวรรค์ด้วยรอยยิ้มเช้านี้ที่ทำงาน